อ่ะ
กดตะกร้าก่อนออโทราค่ะ body lotion เนี่ยซื้อไปคนละขวดขอกำลังใจหน่อยเหนื่อยมากคอแห้ง
ใช่หอมมาก ใช่ค่ะ
สวยมาก
โอ้โห
กล้องหันไปที่อื่น
กล้องหันไปนี้อย่ามาเดินข้างหลังก็พอ
นี่มันอยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
เราหันแล้วมึงจะหันแล้วมึงหันไป
ขอบคุณค่ะ
สวยมากกดตะกร้ามาขอบคุณนะคะกดเร็วเนี่ยเนี่ยออโทราเนี่ยใจดี body lotion ใจดีมาก
มันใช้ดีจริงๆนะเพราะนาตาชา ก็ใช้ ไอเนี่ย face sleeping mask อะ
นี่นี่เดี๋ยวให้กดไอ้ body lotion เนี่ยชอบมาก
แต่รู้สึกว่า
เอส พีเอฟ สิบห้าด้วยนะใช้แล้วผิวใส
เอาไปเปลี่ยนชุด
ทำอะไรกันอยู่คะวันนี้ fitting ชุดราตรีนะคะ final prelim สวยมากเก็บ energy นี้ไว้นะสวยดูซูดูสิ โอ้
ปากเล็กแล้วอะ
เดี๋ยวทำให้ค่ะไปเปลี่ยนชุดจะได้รู้สึก เร็ว สวยมากบอกเลย
ครีมอะไรอ่ะ
ฮะหอมนะ
แม่ใช้ดีมาก
ใช้ดีมาก
แม่ผิวแม่จะจากผู้ชายผิวกลายเป็นผู้หญิง
เนี่ย ครีมมันจะมีความสีม่วงแล้วก็ทำให้ผิวได้ออร่า
อุ้ยหอมเลยอ่ะ แต่หอมมากเลยอ่ะ
หอมจริง
หอมว่า counter brand นะพูดเลย
นะคะ
อืมแต่อันนี้ไม่ได้เลย
คิดถึงไม่อ่อนค่ะไม่อ่อนซูเป็นคนแข็งแรง
ผมมีแปดทรงนะคะที่คุณแม่จัดวางไว้
ผมคนละชุดค่ะเอ้ยผมคนละชุดว่าชุดคนละชุดนะคะ prelim final สวยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ได้แล้วไปทางนู้นค่ะจะมา
รอบต่อไปลองทำเองนะ
ขอมือหน่อยขอมือมามือเขาดูหน่อยขอมือค่ะ
เอาปลายผม
ให้ดูแค่มือนี่มือซู
ตาในตาในตานะ
นี่มือซูนะคะ
แคปในตานะ
เออ
นี่
ปักเร็ว
มือซู
เออมือชายแท้มาก
ปุ๋ยมือผู้ชายมากแต่ใช้ออตร่างกายมูชนีนะ
เปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าต้องผมตรง
โอ้
ตรงๆก่อน
ไปช่วยน้องเปลี่ยนชุดหน่อย
นาตาชาไปผู้จัดการ
แต่ทรงหรอ
ขายของคุณแม่
ไว้ไม่แข็งเนี่ย ขอท่ารอบว่ายน้ำเพิ่มคมนะคะเห็นมือก็มองแล้วซูมือใหญ่มากแม่เห็นไหมมือมึงอ่ะเมื่อกี้
มือแม่บอก
มือซูเท่ากับนี่ออโทรานะคะทุกคนกันแดดใช้ดีมาก นะคะใช้แล้วสวย
ออโทรา
ถ้าเราคิดว่าสวยเราใช้อะไรก็สวยแต่ถ้าใช้โอโทราเมื่อไหร่สวยโดยไม่ต้องคิด
จะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
โอ้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากสวยยืมเพื่อนอะ สวยจนต้องยืมเพื่อนอะ
สวยเพื่อนโกรธ
เออสวยเพื่อนโกรธสวยเพื่อนไม่ครบ สู่ซ้อมผู้หญิง สู่ซ้อมเดินไหมซ้อมแน่นอนค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
จะมาตกเก้าอี้เหมือนตอนนั้นไม่ได้นะคะขาหัก
ไม่แขนยาวไม่เกาะอกใช่ไหม เธอไม่ชอบให้ฉันทำอะไรฉันทำแบบไหนให้เธอแหละ รำคาญ ได้ไหม
สายเดียว แต่เป็นสายเดียว
สายเดียวที่เป็นสายเดียวสองเส้นได้ป้า นะคะทุกคน ช่วยกันซื้อของนะใช่ค่ะซื้อของด้วยค่ะ ซื้อของด้วยค่ ชากีลาชกิลา บียองเซ่บียองเซ่
ที่บ้านหรือเพื่อนไปไหนต่อ
วุ้นสวยจังเลยอ่ะ
วันนี้เหรอ
โคราช
เออโคราช วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าแปดโมง
เอาตู่
อ๋อ โอ้โห ก็คือใช้ชุดเนี่ยชุดที่ส่งกองอ่ะเป็นชุด จี แอล ไปแล้วทั้งหมดสิบชุด เลิศมาก
ที่ปลาชอกปลาชอกโพสใช่ไหม
เออ
เออเห็นละ
งงมาก
ยืนหนึ่งปะ
เนาะ
ต้องให้
จะไม่หลุดเลยนะว่าใครทำบ้าง
เออพี่เชาเป็นคนที่เลิศมากไม่บอกเลยนะทำให้ใครบ้างอ่ะ
เออ
ปีนี้ขอให้สมหวังนะมงขอบคุณค่ะช่วยมาดูทางแล้วค่ะแต่ผมฟาร่าใส่การจะบังกว่านี้คือโดยส่วนตัวแม่เป็นคนที่ไม่ชอบนางฟาร่าแต่แม่เห็นทุกคนชอบกัน นี่ชอบนางไดตรงชอบนางรวบตึงเท่านั้นความชอบนะ
ดูสวย
เออเพราะว่า คือฟาร่าก็สวยไงก็สวยทุกคนก็มองว่าสวยแต่นี่แค่แบบมันไม่ใช่จริตเรา
แต่วันนี้เป็นฟาร่าที่ไม่ทุกคนไม่เคยเห็น
ฟาร่าพงพาง
ฟาร่าเช็ดฟาร่าเช็ดเตียว
ฟาร่าเจ๊แจ๋ว
ฟาร่าเริ่มจากนี้เลยเหรอ
อืม
ฟาร่าเช็ดเตียวเป็นลองบง
ชอบอะไรตรงมาก เอาที่แม่มั่นใจค่ะ เธอฟาร่าบอบอไม่มีอยู่จริง
อ่ะเดี๋ยวดูดิ
ฮะ
จริง สี่สิบแปดหลอด
ชุดในรูปคือชุดขึ้นเวเลยเหรอคะไม่ใช่ค่ะ
อุ๊ย ทำไมเขารู้วะ
ไม่ใช่ชุดชุดพลังคลื่นเต่า ชุดคลื่นสู่รูปตึงสวยไม่อยากเห็นซีนสู่ประกบ อะไรนะก่อรูปตึงจึงเปิดหน้ารูปตึงสวยวิสุมงเท่านั้นเนาะทรงอะไรก็มงคนจะมงทรงอะไรก็มง ใช่ไหม
ถูก พูดอีกก็ถูกอีก
อืม
แต่นั้นดูเหนื่อยๆละดูแบบขาดตอนละ
มีผัดต่อแล้วด้วยนะที่เดี๋ยวรอแป๊บนึงช่วงนี้ช่วงพักเบรกก่อนนะคะ
รอแล้วจ้ะ
โอ้ยฉันอยากเห็นชุดนั้นแล้วนางใส่เป็นยังไงอะ
แต่เหมือนจะจึ้งเลยอะไม่เคยเห็นอะ
มันดูมันสวยนะไล่สีเออมันดูแบบ
มันโตแบบอืมแล้วตรงเนี้ยมันละเอียดอะ
แล้วมันแบบเอวมันเอว
อุ้ย
เอวยี่สิบสองหยอกชุดนั้นนะบอกเลย เอวยี่สิบสองนี่สามารถขยับไปเอวยี่สิบเอ็ดได้ วันฟ้าวันฟ้าเอวเท่าไหร่ ไม่ปกติเอวเท่าไหร่ อืม เมื่อตอนประกวดอะ แรงมาก อีพวกไม่มีไส้ นะคะ พวกไม่มีไส้
อีพวกไส้เยอะไส้ขดเป็นกิโล
พวกไส้เยอะไส้ขด โอ้รู้สึกไส้เยอะ
กินไส้ตันทีละสามโล
อุ้ยโป๊เหรอ โป๊
กินอยู่ รู้สึกคือ
อะไร
กำลังได้กินไส้ตันทอด
อะ ทำไม
ยกเข้าไปเลย
ยกเข้ามาเลย เร็วเดี๋ยวหายเดี๋ยวคนหาย
กดเลยออตูรานะ